สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะทางร้านพูนเสมอแทรคเตอร์มีจัดส่งรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี หนึ่ง รายการนะคะ กุ้งก็จะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งกันนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูนะคะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์ รถก่อนการจัดส่งเรามีการเก็บเรียบร้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะที่ กำลังมองหารถไถและสนใจรถร้านเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ มีจัดส่งรถรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และหางตัดหญ้านะคะ กุ้งต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรคเตอร์เลือกซื้อของจากทางร้านเรานะคะ เดี๋ยวกุ้งจะมาดูพาลูกค้ามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถแค่ ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ รถปีหกสามนะคะ ใบดันคันล่างลูกค้าขอให้เก็บสีนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นสภาพเดิมๆทั้งหมดรถของร้านเราสวยจริงๆค่ะ ยางนะคะ นี่กุ้งพาดู อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ ซื้อไปแบบซื้อมือสองแต่เหมือนได้ป้ายแดงนะคะ รถสวยจริงๆค่ะสำหรับร้านพูนเสมอเนี่ยคือเราคัดรถเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อความ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยแบบได้มาเลือกสรรกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ อย่างที่กุ้งบอกไปเป็นรถแค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวน เข้าสวนทุเรียนเอาไว้ตัดหญ้า สามสิบสอง แรงคือเหมาะมากๆนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์แล้วแบบ สามสิบสอง แรงเนี่ยเวลาเป็นมือสองเนี่ยรถมือหนึ่งมาเขาใช้งานมาไม่หนักไม่ช้ำนะคะ ดูจากสภาพรถร้านเราที่เป็น สามสิบสอง แรงทั้งหมด รถสวยทุกคันจริงๆค่ะ ซื้อไปเนี่ยไม่จุกจิกนะคะ เพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักนะคะ นี่ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เรามีการเปลี่ยนกรองทุกกรอง ไม่ว่าจะเป็นกรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิก กรองโซล่า แล้วก็กรองอากาศให้ใหม่หมดเลย เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะคะ อันนี้ไปพร้อมกับตัวเครื่องตัดหญ้าของสยามสโตล่านะคะ นี่เป็นขนาดวงตัดเมตรยี่สิบนะคะ ซึ่งจะพอดีกับฐานล้อเลยนะคะ เพราะว่าขนาดรวมขาสกีอยู่ที่เมตรร้อยเอ่อเมตรสามห้านะคะ ตัวตัดหญ้าของสยามสโตล่าเมตรยี่สิบเนี้ยของร้านเราขอให้ทางโรงงานใส่หัวใหญ่มาเลยนะคะ เป็นหัวขนาดหกสิบแรงนะคะ ราคาไม่ได้แรงด้วย ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ราคาถูกมาก สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ราคาขนส่งก็คือคิดตามจริงไม่ได้แพงค่ะ ลูกค้า ดูขาสกี ขาสกีหนามากๆ สิบหก มิลนะคะ ขนาด เอ่อ ขนาดความหนากล่องนะคะ ก็หนาถึง ห้า มิลด้วยกันนะคะ ลูกค้า เหล็กหนาทุกจุดนะคะ หัวเกียร์ หกสิบ แรง สี่สิบ แรงเราไม่ใส่นะคะ เราใส่ไปเลย หกสิบ แรงนะคะ เพื่อ เพื่อความทนทานนะคะ ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทกับสเปคแบบนี้ไม่แพงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันต่อนะคะ นี่เลยรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์ สาขาระยอง หรือสาขาลำปางได้เลยมีทั้ง สาม สาขา เบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะ เบอร์โทรมีแค่ตามนี้เท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสะดวกเดินทางนะคะ กุ้ง แนะนำให้เข้ามาทดสอบระบบรถได้ด้วยตัวเองเลย หรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะคะ กุ้งจะพยายามทำคลิปรีวิวรถก่อนการจัดส่งให้ลูกค้าดูนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะว่า รถของเรานะคะ สวยตรงปกแน่นอนนะคะ และอย่าลืมนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ สนใจสั่งซื้อออนไลน์ไม่ว่ากับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์หรือร้านไหนก็ตามนะคะ แนะนำให้เพิ่มไลน์แล้วก็วิดีโอคอลกันเท่านั้นนะคะ อย่าขอแค่รูปภาพขอคลิปนะคะ ขอวิดีโอคอลดูคนขายแล้วก็คู่กับรถคันนั้นไปเลยนะคะ ลูกค้าเพื่อจะได้ไม่เจอมิจฉาชีพนะคะ ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กุ้งต้องขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กุ้งด้วยจ้า สวัสดีจ้า